ข่าวกันต่อนะคะแกนนำคณะก้าวหน้าออกมายอมรับนะคะว่าอยู่เบื้องหลังยิงเลเซอร์ตามหาความจริงตามสถานที่เชิงสัญลักษณ์ครบรอบ 10 เหตุการณ์พฤษภาคมตั้งแต่ปี 2553 นะคะแต่ว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณตอบไม่ได้นะคะว่าผิดกฎหมายหรือว่ามีเหตุเชื่อมโยงกับต่างประเทศหรือไม่ค่ะ
ค่ะรวมถึงยังไม่มีข้อมูลถึงเหตุการณ์กระทำเพื่อยกระดับสู่การเคลื่อนไหวในอนาคต และก็ยอมรับนะคะว่ากำลังให้หน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นตรวจสอบในเชิงลึกอยู่ค่ะ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงก็กล่าวถึงการติดตามตรวจสอบกรณีคณะก้าวหน้า ก็ยอมรับว่าอยู่เบื้องหลังยิงเลเซอร์ตามสถานที่เชิงสัญลักษณ์ครบรอบ 10 ปี เหตุการณ์เดือนพฤษภาคม 2553 ว่าได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบรายละเอียดอยู่ โดยเฉพาะต้องดูว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ แต่เบื้องต้นไม่ทราบถึงเหตุการณ์กระทำของคณะก้าวหน้าค่ะ ว่าจะยกระดับนำไปสู่การเคลื่อนไหวต่อเนื่องในอนาคต พร้อมกับยอมรับว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงนั้นกำลังติดตาม แล้วก็ดูแลสถานการณ์มาตลอด ทั้งนี้ตอบไม่ได้ว่ากรณีนี้เข้าข่ายปลุกปั่น หรือว่ามีการเชื่อมโยงกับพฤติกรรม ที่คล้ายกับเหตุการณ์ที่เกิดในต่างประเทศหรือไม่ด้วยค่ะ และเมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเมืองอัจฉริยะพลเอกประวิตรก็ได้เน้นย้ำให้เร่งรัดและผลักดันการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ ตามแนวทางการขับเคลื่อนประเทศไทย 4.0 และยุทธศาสตร์ 20 ปี พร้อมกับคัดเลือกเมืองอัจฉริยะต้นแบบ 3 พื้นที่นะคะ ก็คือพื้นที่ศูนย์พหลโยธิน กรุงเทพมหานคร พื้นที่ EEC และพื้นที่นิคมอมตะนครจังหวัดชลบุรี และพื้นที่พัฒนาเมืองใหม่อัจฉริยะจังหวัดภูเก็ต โดยมอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงพลังงาน และกระทรวงคมนาคมรับผิดชอบ ส่วนกระทรวงการต่างประเทศจะรับผิดชอบตามกรอบความร่วมมือกับอาเซียนค่ะ